หมากนี่เห็นตักง่าย ตักแป๊บเดียวได้ตั้งหลายแล้วเนี่ย พอปลาแดกเฮา อันนี้ค่ะ ถ้าบ้านอาย อายเสิร์ฟละมาก มีเครื่องไหม มีนะคะ แต่ ว่าไง อันนี้ได้แล้วนะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 3 ที่อายอยู่ในเมืองนี้นะคะ ทุกคน เมืองนี้นะ มันอยู่ตรงประมาณกลางๆของสวีเดน บ่แม่นทางตอนเทิงนะจ๊ะ แล้วก็ลักษณะป่าคือเป็นป่าโล่งอย่างนี้หมดเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลย หาป่ามอสยากมาก 3 มื้อแล้วยังหาป่ามอสไม่ได้เลย ส่วนมากจะเป็นป่าบลูเบอร์รี่อย่างนี้หมดเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็แห้งมาก แห้งมาก โดยส่วนมากจะเป็นอย่างนี้หมดเลย เนี่ย นี่ ก็บ่ได้แห้งปานใดเด้อล่ะ แต่ว่าเพียงแค่ว่าแดดมันแฮงนะพี่น้องนะ คือไอ้บอกนะคะว่าเมืองนี้บ่มีเห็ดเหลืองเด้อ เจ้าของแคมป์เพิ่นบอกนะ เข้าใจเลยคนที่เพิ่นบอกไอ้แต่ก่อนเนาะว่า พี่อยู่สวีเดนก็จริงนะ แต่พี่ไม่เคยเก็บเห็ดเลย ไอ้เข้าใจแล้ว แต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันนะคะ คือทางตอนใต้ ทางใต้พุ้น มันเมื่อยอย่างนะ โอ้ย ข่อยออนซอน เดี๋ยวสิพาพี่น้องเก็บอันนี้ดีกว่า เก็บใส่ตลับเอานะคะ วันนี้บ่เอาอันนี้ เก็บแบบนี้มันจะน่ากินกว่าเราตักนะคะ เบิ่งนี่ ทางนี้หลายแฮง เมื่อวานไอ้สวนกับคนไทย เป็นพี่ผู้ชายนะคะ เพิ่นยิ้มใส่อายอยู่ ในโฮก อายว่าสิทักทายเพิ่น แต่ว่าอายก็ฟ้าวไปช้อปปิ้งก็เลยบ่ได้จอดนะคะ อยู่เมืองนี่แหละค่ะ เพิ่นมาตักบลูเบอร์รี่เนาะ เป็นหยังอายคือฮู้ เพราะว่าอายเบิ่งในติ๊กต็อกมันสิมีรถขี่ขึ้นไป แล้วก็มีแนวพ่วงใส่รถน่ะนะ นั่นแหละค่ะ ก็หลายคนนะ ประมาณสี่ห้าคนเนาะ นี่ป่าโคกแถวนี้นะ บลูเบอร์รี่หลาย แต่บ่มีเห็ดเนาะ พี่น้องเก็บหมากราสเบอร์รี่ก่อน ปีนี้หมากราสเบอร์รี่หลายแฮงอีหลี ไปทางใดก็เต็มอยู่นะคะ ปาดหมากอันนี้คือใหญ่แท้ เปลี่ยนเป้าหมายก่อน เบิ่งนี่ใหญ่ๆ เก็บอันนี้ก่อน หมากนี่คือเป็นหมากโปรดเลย เก็บราสเบอร์รี่ก่อนเนาะ ค่อยว่ากัน มาโคกเราต้องได้อะไรกลับบ้านนะคะ สโลแกนของข้อย น้อยก็เอาเด้อ เพราะว่าบางป่าก็น้อย บางป่าก็ใหญ่นะคะ นี่เก็บไปเรื่อยๆเนาะ แนวแซ่บ เก็บแล้วกินแฮงแซ่บ ถ้าเอาเมือก็สิเละ แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีช่องฟรีซอย่างเงี้ย เฮาก็สิสามารถที่สิไปแช่ช่องฟรีซแล้วก็ไปปั่นนะคะ แต่อ้ายบ่มีจ้ะ แต่ก็กินบ่เคยแบบทันพ่อใหญ่เพิ่นมักนะคะ อุ้ย ดูสิ อู้ นี่ไป หลายขนาด This year is a lot เนาะปะเนาะ เยอะมากนะคะ ชิมก่อน C'est bon อร่อย จะเก็บกินเพราะว่ามันสิเละตัวนี้เนาะ It's finished eat. อร่อยอร่อย <laughs> พ่อใหญ่รุ่น ว่ามันสิเอาเข้าปากหรือมันสิเอาเข้าในตลับ <laughs> เบิ่งเนี่ย อร่อย <laughs> มา นี่มันแก่แล้วแหละป่าเอ้ย พอดีเอามือปั่น ได้อยู่
Bigger than that on the other side.
อู้
Yes.
อู้ เออ
Let's see.
But here is a lot. ค่อยเก็บมันก็ใหญ่เอง ขวา ขวา มันบ่คือโตที่บ่มีปีก บ่มีปีกกัด บ่ปล่อยเลย เมื่อฮอดเฮือนต้องเอาวาสลีนอะทาแล้วก็วนวนวน มันบ่ค่อยใหญ่เนาะอยู่นี่เนาะ แป๊บเดียวเต็ม เอามือละตลับตลับแล้วก็ไปเอามาอีก ช่วงนี้ก็กินแต่ผลไม้ จักสิเก็บแบบใดไหม มันน้อยเนาะ เบิ่งนี่ ก็ซ้ำกันนั่นแหละ พ่อใหญ่ เถียงกันแล้ว นี่ฝนสิตกเขาเจ้าบอก ร่วงหมดเลยเบิ่งนี่ ร่วงลงดิน สุกแฮงแล้ว หลายคักหลายแน่ ราสเบอร์รี่อยู่นี่ จนออนซอนแม่อาย ย้อนว่าหยัง ย้อนว่าเจ้าของบ่เคยได้เก็บ มาปีที่แล้วอายก็บ่ได้เก็บเลยจ้ะหมากราสเบอร์รี่ ข้อยก็สิเว้าอีกแล้ว ข้อยมักเว้า โอ้ ข้อยเมื่อยข้อย เจ้าคือมักเว้าแท้ยาย บ่รู้จ้ะ อุ๊ย ข้อยมักเว้า เว้าไปโลดดอกเนาะพี่น้อง อีซิซิ นี่จ้ะ เซมดอกป่าชื้นนะคะ แต่บ่รู้ว่าสิมีเห็ดหรือบ่เนาะ ชื่อเมืองอีหยังบ่จัก จำบ่ได้ ชื่อเมืองนี่จะแม่นอ่านยากภาษาสวีเดน ข้อยอ่านบ่เป็นยาย อร่อยเฉย เห็นบลูเบอร์รี่ค่อยบ่เก็บเลยนะ เห็นราสเบอร์รี่นี่หยุดเลย อยู่ในแคมป์หมากตั้งใหญ่เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งเด้อ น้อยแฮง แล้วปานหมากบลูเบอร์รี่ อยู่นี่ เพิ่งได้ส่ำนี้นะ นี่ ไปค่ะ ได้ส่ำนี้ไหม สงสัยสิกลับไปตายฮังเก่า อ้ายเบิ่งการหาเห็ดแล้ว เมืองนี้ เดี๋ยวอันนี้เนาะ เก็บไว้ส่ำนี้ก่อน ไปหาเห็ดก่อน เดี๋ยวได้ตรงใหญ่ๆ เดี๋ยวจั่งว่ากันเนาะ หมากนี่มันน้อยจ้ะ แล้วก็อย่างหนึ่งมันแบบว่าสุกแฮงโพด มันร่วง แต่หวานแฮงเด้อจ้ะ
Oh là là. You like that so much, huh?
All day. I can stay here all day. มีเครื่องไหม มีนะคะ แต่ไอจะเอาไปกิน เวลาเฮาไปกินเนี่ย เฮาใส่มือนี่มันจะสวยงาม มันน่าอร่อยได้ เวลาเฮาตักไปนั้น เอาไปเฮ็ดสมูทตี้ ไปเฮ็ดแยมอันนี้ได้อยู่นะ นี่มันจะออกมาสวยมาก ยายจะบ่มีถุงมือบ่ มีอยู่ เอาก่อนเด้อ คันมือแท้ หมากบ่
Have a Ziploc?
นี่ แป๊บเดียวแค่นั้นแหละ สำหรับคนที่แบบไปเรื่อยๆ นะ ก็ใส่อย่างนี้ ปนไปเลย นี่ค่ะ พรุ่งนี้ก็ย้ายแคมป์แล้วนะคะ ไปนอร์เวย์ จากนี้ไปนอร์เวย์ 170 กิโลนะ ไปนอร์เวย์ก็จักสิไปจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย มันบ่โอเค อ้ายก็ฟ้าวกลับมาลูสวิกา แดนเกิดของอ้ายเด้อ ถิ่นกำเนิดของ KPP ยันตายฮังเก่านี่ละเบ้อ เขาเอิ้นว่าอิหยังฮู้บ่ นี่แหละเขาเรียกว่าตายรังเดิม <laughs> อยู่ไสก็บ่หลายส่ำตรงหั้นเด้อ ตรงมันเมอแฮ่งบ่มีเลย มันเมอ ตรงมาริสเตดนี่ได้อยู่นะ ตอนขากลับ เพลินเด้อจ้า เก็บแบบนี้เนาะ ทุกคนจ้า วันนี้เรามาแบบชิลๆ เนาะ มาฟังข้อยเว้า หลายคนบอกว่ามักฟังข้อยเว้า ข้อยสิไล่ให้ฟังมื้อนี้ ข้อยสิเว้าหยังให้ฟัง มีหลายเรื่องหลายราวที่ข้อยตอบในคอมเมนต์บ่ได้ เดี๋ยวมื้อนี้ข้อยสิมาเว้าให้เจ้าฟังตรงนี้เนาะ มีคนถาม ทำไม เวลาคอมเมนต์แล้วน้องอายบ่มักให้คนมาหาบ่แม่นว่าอายบ่มักให้คนมาหานะคะ ทุกคนสาเหตุคือว่าหนึ่งวันเนี่ยอายเฮ็ดคลิปวิดีโอไปประมาณ2-3คลิป ชีวิตจริงอายอาจสิบ่ได้อยู่ตรงนั้น แต่ด้วยความที่ อายอาจสิ จักสิตอบจังไดเนาะนอกจากขอบคุณค่ะอย่างประมาณนี้นะ อายก็ยังให้ทุกคนมาหาอายนะคะ ทุกคนบ่แม่นว่าอายบ่ได้ต้อนรับไผเนาะ เพราะว่าทุกคนน่ารักกับเราทั้งนั้นเลย บ่แม่นว่าบ่น่ารักนะคะ ภาสิว่าแบบเอ้าทำไมเลือกให้คนไปหาบ่แม่นนะจ๊ะอายบ่เคยเลือกให้ไผมาหา ถ้าสมมุติว่าผู้ใดอยากมาหาอายอายอยู่ตรงนั้นอายก็สิให้ทักไลน์มาเนาะแต่ถ้าสมมุติว่า อายบ่ได้ตอบแบบนี้ก็แสดงว่าอายย้ายแล้วก็สิเห็นหมากเรดเบอร์รี่หรือหมากลิงงอน อายสิเอาไปกินใส่ โอ้ยน้ำลายแตกเจียวปลาแดกดอกโหดเอาเลยนี่ ไปกินกับแจ่วปลาแดกว้ายน้ำลายค่อยแตก มันสิออกเปรี้ยวๆด้วยจ้าหมากนี่ ลิงงอนนี่เนาะ อื้อหือหมากใหญ่แฮงยายเบิ่งนี่ It's big here เนาะปะเนาะ นี่ เอาทีละนิดทีละหน่อยนะคะ วันนี้ ไอ้ตักเอาก่อนเถอะเด้อ นะ นี่ค่ะ
Yes. And they are not soft.
เอาสิตักหมากดิบไปนำ ไอ้ตักกิน นี่ เอาบ่หลายดอกจ้ะพอได้กินกับแจ่วปลาแดกเฮาอันนี้ค่ะ ถ้าบ้านอายอายเสิร์ฟละมาก มากเนี่ยฮะหมากเมาหมากเมา ขายหมากเมาเลยอีหลีเพียงแค่ว่ามันบ่มีเม็ด นี่ sour นะคะ เป็นถ้าสมมติว่าให้ซื้อกินนี้เป็นหมากผลไม้ที่อายบ่ซื้อกินเลยหมากลิงงอน มันบ่แซ่บ เราจะคือกินซะนี่เอาข่อยได้ฟรีได้ซะ นี่นะคะ โอ้ยหมากใหญ่มากเลยอะ อากาศร้อนมันนี่ย่านแต่งูแหละแคทแลดออกมา มันมาอาบแดดได้งูเด้อ ใครแต่แบบหนาวๆแบบนี้เพิ่นบ่ออกมา ถ้าว่าอันนี้เนี่ยเพิ่นออกมา ฝนจะตกนะคะวันนี้ คนเลยจะตักผลไม้ขายบ่ตักขายก็ได้ ตักซอยก็ได้เอ้าผู้ใดตักผลไม้แถวนี้มา อาสิไปตักซอยไปตะม่วน เบิ่งนี่ หมากนี่เห็นตักง่าย ตักแป๊บเดียวได้ตั้งหลายแล้วนี่พอก่อนเด้อเดี๋ยวมันได้หลายแล้ว พอบ่ได้ดอกค่อยเพลินไหม <laughs> เบิ่งนี่ หมากบลูเบอร์รี่กันหลาย พอแล้ว พออีหลีบ่ พอพอพอ หมากลิงง่อน อายสิเอาไปตักกิน เฮ็ดแจ่วกินเด้อ หมากเม่า พอแล้ว ส่ำนี้แหละ ถ้าคนที่สิตักขายเขาก็ตักสุกกว่านี้นะ แต่อันนี้อายตักกินกับส้มนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องกินส้มเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตตักอันนี้ต่อก่อนเด้อ บ่แม่นตักดอกอันนี้นะ อายสิเก็บเอา เดี๋ยวไปหาตรงใหญ่ๆ นะคะ เดี๋ยวพ้อเห็ด เดี๋ยวเราค่อยหาเห็ดเนาะ เห็นไหมนี่ อุปกรณ์เยอะนะคะ มีน้ำ มีถุงมือ มีขนม เพราะว่าอายเป็นคนที่หิว หิวแล้วอายจะเป็นคนที่สั่น คือหิวแฮงอะนะ ออนซอนหมากลิงง่อนบัดนี้ โอ้ย ข้อยฮู้บัดนี้ ข้อยเอาแจ่วมา แจ่วใส่รสดีเด้อ ส้มๆ บัดนี้ อ้าย นี่นี่นี่ ตำเข้าไป เปรี้ยว
Can you eat that?
คนไทยกินได้ คนไทย like sour ว่าไง อันนี้ได้แล้วนะคะ บลูเบอร์รี่ ไป แต่วันนี้อายก็ได้ผลไม้สามอย่างเนาะ เป็นเรดเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ แล้วก็เป็นราสเบอร์รี่นะคะ เดี๋ยวคลิปกินผลไม้ไปพ้อกันอยู่เฮือน เดี๋ยวสิพาพี่น้องใส่แจ่วกินนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะ เว้าผิด เดี๋ยวขออนุญาตลาก่อนเด้อ เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่อายกินนะคะ ได้เยอะอีกแล้ว เดี๋ยวสิให้คุณป้าเพิ่นออกไปถ่ายอยู่รถจ้ะ เพราะว่ามัดที่เป็นแนวบินๆ น่ะ จักเพิ่นนะคะ อายก็สิเดินต่ออีกจักหน่อยทางนี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่ค่ะ ไป